ห้ามเขา
เออ อยู่หันละเด้อเออ โอ้ยเออ
อืม
แกไปสีใส่โลงสีพูดมาแล้วมันเรียบร้อยซะโพดโพระสู่เฮ้ยนางงามแขวงสวรรณเขตนี่
มีแห้งบ่บาดนี้นะ มีแห้งบ่บาดนี้
โอ้ยเจ้าพ่อขับบได้ขึ้นมาอย่างนี้แห้งดอกอยากเอามาให้ผู้พวนี่ดมเบิ่งมันไปเห็นแต่เฮ้ยทำนี่นะเด้อ
เป็นเด้อเป็นเด้อถูกใจเนี่ย
เออ จะมากินมันคือกันแล้วกันแล้ว
บ่จะมาหาสลายไปสีนะพี่น้องขอโทษกับไปหลายๆด้วยกัดเสียงหัวนะพี่น้อง
แต่มากินวะ มันถูกใจ
อืม
ตอนอยู่ได้หันแล้วเนาะ
อืม
ไปมันตั้งกระเดือมันละยุ่มปั่นวิ่ออกมา
ผู้อื
อืมบอละตุยขอเห็นตั้งแต่เมื่อกี้รถมาแล้ว
ม
เออได้ๆนุกกินได้ปั่น
อืม ผู้โพดว่าสายตาอาน้ำหมายความว่าแนวใด
เอา
อือ
กับมันเห็นเลยรถสู้
ตาไม่แน่มันอื้อ
เออมันแน่แต่ในนั้น อืม
กันละตุยบ้านแนม
อืม ตอบยากก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
วายเศร้ายังมือสองทอนต่ำให้กิน
เอาเอาพิมพ์ไอ้น้ำแน่ล้างตู้เย็นอะไรอันแล้วพี่ไปคือกระเทยอยู่นี่เนาะ
กราบสวัสดีพี่น้องปอกปลายเบิร์ดสุภูสุขคนยินดีต้อนรับกันสู่สาวบ้านเด้อพี่น้องเดินหลังจากห่างหายไปหนึ่งวันพักร่างกายก่อนพี่น้องเออไปจับยาแล้วก็คือว่ามีแห้งแน่ก็เออได้มาจับกล้องใหม่เนาะพี่น้องยังมีชีวิตอยู่จ้าเนาะ
กระโตกเจ้าคู กระโตกเจ้าคู
มันไม่พูดแล้วมันเข้ากลางบ่
ไม่เข้าถ้วย
เออ ตอนนี้ก็คือสิให้เบาน้ำตำข้าวปุ้นใส่หมูยอ
มันสิบ่พูดไปอยากบ่
นะจ๊ะ สู่กินอย่าเผ็ดเลยแหละน้ำ
นั่นอันนี้คือ
เสี่ยวอายุไผ
อันนี้คือน้ำไง
น้ำซาวข้าวปุ้นบ่
อายุอะอายุอันนาลงค์
บ่
นี่นะร้านน้อยนะ
เฮ้ย
จ้าน้ำอันนั้น
ข้าวข้าวปุ้นรถบ่
บอดูมันฮอดมันก็เปื่อยตัวว่ะ
โอ้ย เอาน้ำกินบุญมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอาไปอันนี้รถนี่นี่นี่ข้าวปุ้นเธอนี่มันอย่างอันนี้นะนี่
อ่ะมันอยาก
อย่ามันเปื่อย
มันอยากเปื่อย
นะจ๊ะ ตานะพี่น้อง
มันขับเพื่อแต่ว่ามันห่อน
มื้อนี้คนมาต่ำอยู่ทั้งพี่เนาะพี่น้องเพราะว่า
มันฮอด
เริ่มมีดค่ะ
ทั้งปุ่น บรรดาน้องๆอยู่จ้า
นี่ได้ปีได้ได้ร้อย
อนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ตำร้ายบ่
มัน
อืม
มันบ่ได้เป็นหม้อแต่ปันปันแต่เก้าคือบ่เห็นมาแต่กรุงเทพบ่
จังวะ
ฮะคุณนี่คุณ มาตั้งเขต
โอ้มันฮ้อนเฮ้ย
มาแต่ต้องการบ่ครับ
มันฮ้อนแฮะ
เขาคือมีไปซะ
นี่บรรยากาศบุญนี่น้อยฝัง
มันบุญมืออื่นนี่
ถ้าเอาบุญมาอื่นมาหือนี่เขาก็ซื้อหลง
เลิกบุญก็พอดีไปนั่งรถนอนไปรถมันวะ
เอาต้อมไหมครับ
อีต้อมมันยังเฮิงอยู่
อืม
เดินนี่มันแดดมามันยังมีจะไป
ถูก
อืม
นะพี่น้อง
แล้วมึงล้างอะไรเนี่ย
อนุญาตก่อนนะจ้าเออเอางุ้มหนาลงก่อนพี่น้อง
ยังไม่ได้ล้างเลยนี่
เอาต้องระบาดซะอีกแล้วบอกไม่เงี้ยจ้าจ้าเออ
บนระบากก็ได้คือกีบเธอ
จ้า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 
เออ จะต้องเฮ็ดเอาได้แล้วล่ะเธอเด้อ
เอามาเลยเด้ออาร์ตน้ำมันนะ
เออ
เอามาเจ้า
เปิดเอาที่น้ำนะเปิดได้นะคะ
พี่น้อง
มาแต่กระมังมาเปิดน้ำไว้มันเย็นอยู่นี่เนาะ
คือคือพูเลอร์ เออ
มาเปิดเอามากระมังมาเปิด
เออปีนคือไม่บอ เออผู้ฮาร่อยเลย
เปิดน้ำไว้ล้างมือล้างตีนมันเย็น
อิ่มแล้ว
เอามามาก่อนนะบิน
จองได้เฮ้ยมานะ
มันดีจ้า
จ้า
จองจอง
เอาเฮ้ย
ยังไม่วาง
จองคือหัวมัน
เออจ้าก็คือหูปืนอืมกระเทียมโทนจากอะไรซี่โทนคอยปูคือไม่เห็นเป็นโทนจะถือ
เนาะ เออเจ้าว่าแนะนำ
เออ
จะสะออนตัวเจี๊ยยังกระเทียมโทนโอ้หน่อยๆตอนกีตาร์ตอนนี้หนึ่งออกแล้ว
มึงคอยปูเลยหูบักใหญ่บักใหญ่
จ้านะจ๊ะวัน
เนี่ยจะมาตัดซีนคอยเด้อ
วันนี้ก็ได้เงินนะเงินเดือนออกครับ ถามว่าได้เยอะไหมหือจ้าแต่ก็หายสำกับพี่น้องเอ้ยเนาะเออซื้อไปแดกเป็นนัวซอยกันพี่น้องได้ลอยลอแหงจ้าเนาะตาม
เลทเงิน
เลทเงินก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยเดือนนี้แห้งก็บ่ได้
เอาได้เฮ้ยสามศูนย์
สามศูนย์พี่น้องเอ้ยนะจ๊ะได้หน่อยอย่าพากันเดินนั่งเด้อจ้าเท่าเท่าที่ได้นะจ๊ะเออ
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
อย่านบพูดน้อย
ขอให้เฮงปังปังกว่าเก่านะ
อย่า
คะขอให้คิดถึงผัวเหมือนเดิมจ้า
อ้าวห้าเบาโอ้
อย่านบผู้น้อยเขาสิอายุสั้น
อันนี้ให้ลูกซอยจ้า ไปจ้า
อืม
เออดีพระเจ้าคนวะ
นี่ได้จ้ะจ่ายด้วย
เสียให้ละให้เด้อ
ให้บดทุกคนนะจ๊ะพี่น้องบริเวณว่าเออเนาะอ้าวเฮ้ย
ได้ได้
ห้องโมกะอะไรอยู่นะพี่น้องกะอาซามิ
ไม่เอา
เออ
จะเอาไปซื้อขนมกินเลย
ไปให้ลูกมึงซะ
นั่น
ฉันว่าหยอกเธอ
อืม อืม
ยากส่งตองแหน่งมาหาสัน
อืม น่ะยากก็ยากนั่นน่ะ
ว่าด้วยยาด้วยเออบ่าวบ่
บ่
เป็นเงินหน่อยเลยอันนี้อืม
บ่ได้ดูถูกนะ
ขวัญถูก
เอาไว้ใจน้อย
มีหน่อยให้หน่อยพี่น้องจ้าเนาะอืมจำนั่น
อุ้ยน้ำตาล
น้ำตาลมีได้
ฮะ
น้ำตาลหมดค่ะเหลือแค่นี้ เออ
เออพอพอพอกิน
ใส่ลงไปเลย
กินลายๆกินของหวานเอา
แล้วก็จะซื้อมาไว้
บอ
เฮ้ย มันลายอยู่ได้ครับปุ่นนะ
สองสี่หกแปดเก้ามา
เอาใส่อีก มันลายอยู่
เออ
เออ ได้พี่น้อง
สิบสองแซ่บๆเด้อ
พอแล้วพอแล้วน้ำ
ฉันไม่จ่ายถ้าเธอไม่ใส่ชุดสวย
สิบสี่
โห
จะไปใส่ขนาดไหน พันดาบก็คันฮอนก็ฮอนจะไปใส่สวยขนาด
ยังอยากให้ใจสุดสวยอีกเหรอ
ก็ไปใส่สิ
เออ ตำสยอจ้าพี่น้อง
ตะข่ายแหนั่นน่ะ
ใครเนี่ยก็มันเน่าเลยนะใส่ตั้งแต่นู่นเลย้เนาะ
โอ ยมันบ่มีอิหยังดอกเบิ่งมันโลกโบกปานนั่น
โอ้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 
เออ ใส่มาโลด
ใส่กระโปรงไปเฮบังไฟก็
โอ้ยสิบ่ฮักบ่เนาะ
มันดำปื้อๆอยู่แต่อยากซักแน่
โอ้ยอีตะข่ายแหนั่นน่ะ
อะไรซัก
จับขากล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยยังกับบริษัทมือเด้แต่จะบุญมันกอกเอเล่อยู่จบแจกยังมาใช้งานเอ้ยมือเด้
ไปล้างมันแล้วกะสีหันจมป่านนี้นะ เออเป็นตาเพชรอยู่เด้ล่ะ
กาเพชร
ได้กินหอมห่วยๆอยู่
อืมมาเพชรนี่บ่ปานใด
ป้าติโท
เอาเจ้าหันว่าว่าเซอร์อีเซอร์อี
บ่ขอบริเวณสะทกสะท้านหมักพริก
อืม
เขาตื่นเป็นนัว
อันนี้จ้า
เขาตื่นเป็นนัวพี่น้อง
สองโมง
เออใจเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไปเปิดน้ำมันล่าง
อืมเห็นบ่ทุกคน
อุ้ยแล้วตุยมันเบิดแล้ว
ยังเบิด
เปียวกะปีเวียดนะมา
เห็นไหม โอ้บ่เห็นจ้ะมันมันคะล้นคะเลนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอืม
ปีเวียดนะอยู่ในใจ เอาตัวเดียวมันยั่งอยู่
เออย่างไหมแต่ว่ามันอยู่ในไหน
มันอยู่ใส่เธอ
นี่นะอันใดครับปีเวียด
กะปีเวียด
อาเห็นอะไร
อืม
สูตรสันฉันต้องใส่กะปิ
เหรอเอาลองหลัง หมูยอ
ไผฉันคือบ่เคยเห็นว่าเหม็นเด้
เอา
ไปเลยสิ
ใส่หมูพอ
อาโก
มันมะนาวเปิบหน้า
เบ นบินบินอย่าพาไปบิน
บ่แม่นมะนาวปากนา
เอาเปลือกมันลงไปนำแหน่ให้มันหอมหอมๆน่ะ
มันคิว
เหรอ
ตัวนี้นี่คิวมันหนา เอ้ามันบ่มี
สองบิ่งนี้
มันบ่มีอันนั้นติ
เบิ่งด้วย เบิ่งด้วยบ่แม่นมีนอนบ่
โอ้ยแต่นอนในประเด็นยังกิน
โอ้ยนอนในประแดกกับบริวาสิกินเด้อเออคันได้ว่าเฮือนเฮือนอันแคมทางแหละพี่น้องเอ้ยรถไกลไปไกลมาก็ได้เนมได้
เมื่อยเด้พี่น้อง
เมื่อยยังเฮ้ยตกคือเมื่อยมื้อนี้นะ
อุ้ยอุ๊ย
น่ะเออได้เออ
เบิ่ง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 เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยา
ของปลอม
ห้องปอดอีกเลย
มาเล่นบ้านมาเมื่อกี้ส่งละชาวบาทเนี่ย
ไม่ได้ซื้อ
อันนี้ตลาดน้อยถุงละ20บาท
มันตลาดมาขาย
จ้า
แต่เก้าถุงละสิบ
วันทู
จ้า
อืม
อ่ะสึกซื้อในบัตรพุธมันก็ยังเศร้าแหละแต่กี้ซื้อซื้อซิป
อืม
ไปซื้อมื้อน่ะภาวะสาว
20บาท เออมันพากูเฮ็ด เขาหักข้องไปเลยละเมื่อกี้แล้ว
โอ้ยขอยทาประเดะเออทาอัน
ตากะปิบ่เบิ่งไปน้ำกะปิกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ตัวมันอ่อนนะเทเออแน่
อืม
โอ้ยโจ่งกะดิอันเรียม
มันมันบ่
เอากับมัน
เรียมมัน
มีน้ำ
เห็นซ้ำนี้ตัวอันการดำพะบ่เห็นกระปุ่นสองกิโลจ้ะพี่น้อง
มันบ่มีน้ำสิเฮ้ย
อืม
เอาลงเบอร์โลดมันเลยมันมีน้ำเองมันบ้านเฮาอันนั้นนะ
เอาลงมาโลดนี่ ตามข้าวปุ้นใส่หมูยอยั่วๆจ้า เอาลงไปเอาน้ำลงไปเลยโลด
ขวดลูกนะเมเท้า
บ่ได้ตัดอีก
บ่
บ่
มันจึงยวม
มันไม่มีอรรถรสเหรอ
อืม
เบิดแล้วยัง
หมดแล้วพอแล้วเต็มโคกใหญ่อาญะพี่น้องเอ้ยอืมตามเบิดบ้านเบิดเมืองสู้กันกิน
นี่บางแห้งมันไปก็โตมันมาแล้วไม่จะกินแล้วไม่จะจงมันนะ
มันมันเมื่อกินข้าวบ่เสื้อนี้คำมันเมื่อเนี่ยเมื่อกินข้าว
มันจะมาหาเป้งนี่นะไม่นาง
เอาเพียงมาละ
อาบน้ำแล้ว
โอ้ยซาบเกลืออะไรจะเกิดมาเลยจะตื่นมา
และตุ๋ย
มาก่อนได้ได้นับ
ไปหาเมื่อคอยเดี๋ยวนี้
ตัวก้านดำนั้นบ่เห็นจักอยู่ในไส
แม่เลยนะคุณก็
ไปหามา
อืมเนาะพี่น้อง เต็มโคกะยะ แต่ว่าจองแล้วก็สู่ชีวิตแฮงจ้า ตามจนจองฮักจองมุ่นโพดโพคอยว่าจางน้ำ
ทุกอย่างก็คือไม่ใช่ทั้งเกลือทั้งกระป๋องกับพริก
เออ
เออใช่ปลาเป็นน้ำปลาได้อืมเยอะเลย
เด้ มันมาเลยอุ๊ยมาจ้าพี่น้องนะจ๊ะลูกชายฮักกะมาพี่น้องจ้าได้หลายๆกะ ได้ลูกชายใส่พี่น้อง
จ้าตัวพอนี้แล้วจ้า
จ้า แต่ว่าเนาะ
จ้า
อีนาบอยู่นะพี่น้องน้องไอซ์ซี่ไม่อยู่นะจ๊ะ
น้อยไม่อยู่ก็ให้ย่าสิ
เนี่ยสิ
เกิดมาพ่อนะมาอยู่จะมาดมของอีนนท์แทน
ถูก
นนใหญ่
ฮาวาวมาจ้ะพี่น้องตัดภาพมาที่ต่ำบักฮง
มันมัน เสียใจเด้อบ่ได้ให้ดมเด้ออีนนท์ตัวเดียวเองว่าดมก็เด้ออีนนท์บ่พูดเด้อแต่ใจดมเด้อ
โอ้ยพ่อนะ
เอ้าจะตื้มและจะจะว่าพอนะคอยได้แต่น้ำ
ไปตื้นบักหลายๆนึงแล้ว
จะตื้มมึงนึงนี้
เออเครื่องจองคุณ
จิ้มกันเด้อพี่น้องจิ้มกันเด้อจิ้มกันเด้อจิ้มกันเด้ออื้อ
เอ้าขอมาทีหลังมือ เอ้า
เออเป็นหยังกันแล้วแล้ว
มันว่าจะเอาหนาจุ่มพุ่น
ตอนแรกก่อนมาสวดมาไม่อาบ
อืม
ปวดขาลงแถวตีนก่อนเขาแม่ตีนก่อนเนี่ยอยู่กงใหม่เขาก็ได้เหยียบกิน
อืม
เอามาล้างแน่
อย่าเข้มเลยนะเนาะ
เอามาล้างมือแน่
น่ะ
มาพี่น้อง
ใส่งาม
เอา จ้าเข้ม
จงพมเจ้านะ
เข้มแล้วบัดนี้
จะกินเทศ
มาจ้าพี่น้องบุ
เออ ให้มันไปเลยตัดมันเท่เด้อ้
ยอืม
เอามาเล่าเด้อตัดให้มันชุนเด้อนะก่อนนะ
ว่าเจอแบบไหน.
อืมครัวที่เขาดอกไม้ให้ตอนเที่ยง
ไอ้ต้อมนะบ่เฮ็ดส่งสกินเฮดให้เราลูก
โหยังอยากส่งให้กินเห็ดอีกอยู่
จ
อืม
จงไว้เฮ็ดอันกบโดดฟังอยู่
โอ้แมงวันเอ้ยกูสิจับมึงกินนั่นแหละอืมไปพี่น้องจะไปกินน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า
อันนี้ของค่อยเด้อจื้อเอาเด้อ
ได้ได้จังเลย
แบ่ง
ต่อไปจะไปห่วงยังแค่ห่วงครับพูเออ
ไปท่าฮับนะแม่
ขึ้นอามปกทิน สิถ่าห้าบ่มีแต่ผ้านะฮานมันลงค่าหันนั่นโลด <laughs> มาหลายๆเลยเฮ้ยขึ้นอามปกทินจ้ะพี่น้องมาตอม อืม อันไปจะขึ้นดูขึ้นมันได้เนี่ยมันสิตายนะกะโหดให้มัน แดดเท่าไดแห่งกะโหดให้มัน เออ ไปพี่น้องมากินจ้าไปน้ำเฮ้ยพูดแล้วนะชาพูดแล้ว อืมบอลนั่นละมาจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็สิได้กินกันแล้วจ้าเนาะกับทีมงานเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องจ้าจังได้ก็ขอบใจหมดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมซองบ่อาจพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้าจากซองบ่เอื้อกันแล้วกันพี่น้องไปแล้วจ้าสำบายดี
เอาตั้งแน่